กว่า สี่สิบ ปีของการเติบโตธุรกิจด้านการก่อสร้าง เริ่มต้นจากธุรกิจโรงโม่หินในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาอย่างต่อเนื่อง จนวันนี้เป็นผู้ผลิตสินค้าคอนกรีตโปรดักต์ภายใต้แบรนด์ PTG ผาทองกรุ๊ป อันได้แก่ คอนกรีตผสมเสร็จ คอนกรีตบล็อก แผ่นพื้นตาลทองเรียบ เสาเข็ม และเสารั้ว โดยใช้วัตถุดิบหลักคือหิน PTG และปูนซีเมนต์ผง เอส ซี จี ภายใต้นโยบายหลักของบริษัท เราจะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเท่านั้น พร้อมกับบริการขนส่งที่รวดเร็ว อีกทั้งมุ่งพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพและระบบการจัดการให้มีประสิทธิผลที่ดี การันตีคุณภาพสินค้าด้วยมาตรฐานอุตสาหกรรม ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ระบบการบริหารงานคุณภาพ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ระบบการจัดการด้านความปลอดภัย รวมถึงรางวัลชนะเลิศระดับประเทศด้านอื่นๆอีกมากมาย อาทิ รางวัล อี ไอ เอ Monitoring Award สถานประกอบการที่มีการจัดการและรักษาสิ่งแวดล้อมดีเด่น โดยได้รับติดต่อกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน รางวัลการจัดการสิ่งแวดล้อมดีเยี่ยม โครงการโรงโม่เมืองหินติดดาว ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยเหตุนี้จึงทำให้แบรนด์ PTG เป็นที่รู้จักและไว้วางใจของลูกค้าทั้งในกลุ่มอุตสาหกรรมและค้าปลีก PTG ได้รับโอกาสเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าระดับสากลหลากหลายแบรนด์ อาทิ การเป็นผู้แทนจำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์ เอส ซี จี จนได้รับรางวัลการันตีผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมของภาคใต้ติดต่อกันทุกปี ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เปิดสาขาคลังเซรามิกสาขาพระพรหมในจังหวัดนครศรีธรรมราช ตัวแทนจำหน่ายสินค้าระบบล็อกของเยล บริษัทในเครืออัสซาอบรอยผู้นำอุปกรณ์ล็อกระดับโลก ที่มีความเป็นมายาวนานมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี ผ่านมาตรฐานอเมริกาและยุโรป มีวางจำหน่ายในกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก ตัวแทนจำหน่ายสินค้าประเภทปิโตรเคมีคอลกับบริษัท เอ็กซอนโมบิล จำกัด ภายใต้แบรนด์โมบิล ที่มีความเป็นมายาวนานมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ลูบริแคนต์ครอบคลุมในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดทั่วภาคใต้ และ PTG ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าประเภทยางมะตอย ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานโดยกรมทางหลวง และมีสต็อกคลังยางมะตอยในอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีห้องแลบพร้อมเครื่องมือทันสมัยตามมาตรฐานกรมทางหลวง โซลูชันด้านการบริการ บริการด้านเทคโนโลยี มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน PTG Solution เพื่ออำนวยความสะดวกในส่วนงานเอกสารออนไลน์ให้กับลูกค้า บริการด้านสินเชื่อและเครดิต เรามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับวงเงินหลากหลายประเภท เพื่ออำนวยความสะดวกในการซื้อสินค้าให้กับลูกค้า บริการด้านการขนส่ง เรามีบริษัทในเครือที่สามารถให้บริการขนส่งครอบคลุมในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดทั่วภาคใต้ และมีรถให้บริการมากกว่า สามร้อย คัน ตั้งแต่รถบรรทุกขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ รวมทั้งรถขนส่งยางมะตอยและรถขนส่งน้ำมัน โดยรถทุกคันมีระบบ จี พี เอส คอยตรวจสอบสถานะการจัดส่งและความปลอดภัยตลอดการขับขี่ บริการด้านการ support PTG มีทีมการตลาดคอยให้คำปรึกษาด้านการขาย และทีมบริการเทคนิค ซี วี ไอ ที่คอยเข้าไปดูแลเครื่องจักร วัตถุดิบให้กับลูกค้ากลุ่มแพลนคอนกรีต แพลนยางมะตอย ทีม คิว ซี ที่เข้าไปตรวจสอบทดสอบสินค้า รวมถึงทีมวิศวกรที่ให้คำแนะนำคำปรึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า PTG Family สามารถเช็คข้อมูลต่างๆผ่านเว็บไซต์ พี ที จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้ อาทิ การเช็ควงเงิน เช็คการเดินบัญชี สถานะการสั่งซื้อสินค้า สถานะการจัดส่ง รวมถึงรับสิทธิ์สะสมคะแนนจากยอดการสั่งซื้อสินค้าทุกประเภท เพื่อแลกรับสินค้าพรีเมียมมากกว่า สามพัน รายการ และยังได้รับสิทธิ์สะสมคะแนนแลกทริปท่องเที่ยวประจำปีทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งหมดนี้เพื่อให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจไปพร้อมกับมาตรฐานและประสิทธิภาพสูงสุด มั่นใจไปกับเรา PTG ผาทองกรุ๊ป